สวัสดีครับ มาจากอำเภอนะครับกำลังจะเข้าบ้าน บังเอิญเจอครับ นั่นๆเห็นไหมนั่นๆๆมา มาหมดนั่นแหละไก่นี่ครับนิสัยผมครับให้ไก่หมาสงสารก็ ด้วยอย่างพ่อมผมเลยครับ มันเป็นเรื่องจริงผมครับไม่เคยแสดง ตุ๊ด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  ตุ๊ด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 อ่ะ ด้วยอย่างพ่อผมแบบสงสารครับ เอา เอา นี่ครับ คนเราน่ะทำมันไม่ได้แสดงเขาเขายังกลัวอยู่ครับเอากินซะ ทุกคนที่ทำอย่างผมเราก็ทำด้วยใจครับขย้อนความสงสารเลยครับนี่เห็นไหม เขาได้เข้าไปครับดูว่า อืม ดูว่าตะเกาะ สงสัยเป็นหมาหลงแล้วเขาทิ้งนะครับ พ่อมผอมแกดูว่าสงสารเห็นแล้วก็สงสาร เนี่ยผมมาจากอำเภอครับนำ แม่แกไปถ่าย บัตรเกษตรกรให้ดูครับ เขาเรียกว่า ไปอัพเออไปอัพ สมุดเกษตรกรค่อยๆกินค่อยๆกิน น่าสงสารไหมครับ โอ้อดข้าวมากี่วันแล้วเนี่ย โอ้เอา นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าคน รู้ว่าที่ทำไปไม่ได้แสดงครับคนเรา ต้องมีความคิดแหละครับว่าสงสารอันดับหนึ่งเลย ใจเข้าใจเราครับ เพราะว่า บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรสามารถที่จะ ไอ เรียกเกิดได้ครับถ้าเขาเรียกเกิดเขาคง เรียกเกิดได้เขาคงได้เป็น หมาคนรวยเนาะสุนัขคนรวยแหละแต่อันนี้เขาเป็นสุนัขจรจัดไก่แม่ไม้ดูแม่ มาหมดเลยเดี๋ยวซื้อให้แม่มา เอามา พอละนี่ สงสารครับ นี่ดูว่าตาเปียวเลยเอ้า มานี่วะแล้วก็รถชนหรอก เอานี่นี่เอา เอานี่ ไปก็ไปว่าอย่างพ่อผมสงสารแกใช่ไหม เนี่ยอย่างผมว่าครับ ถ้าใครทำประจำเขาจะมีจิตใจเมตตาครับผมก็ชอบผมแบบนี้แหละครับโอเคครับ ไปอิ่มแล้วก็ให้ได้สำเนียเด้อ โอเคเนาะ นี่ครับ ใครมาเจอคลิปนี้ก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ